ชุดแรกเลย
ชุดแรกนี่สีแดง
สีแดง
แดงจนกำพี่เนี่ยแดงองค์ตรงเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ
แดงจนซ้ำพุ่นละแดงจนซ้ำพุ่นละ
แดงจนซ้ำนะครับเนาะแม่ลูกคมนี่เปิดจักบาท
เปิดไป109,000
109,000 บาทราคาห้อง
ราคาห้อง
มีใบพร้อมติ
ใบมีเพิ่นเลือกมานี่เลือดร้อยเพิ่นนี้เพิ่นเอาใส่นี่
แม่นบ่ กัดเดี๋ยวจังเอามาใส่
จะเอามาใส่เพราะว่าเจ้าของเพิ่นลืมเอาให้มื้อนั่นเพิ่นโทรมาตามอยู่
จัง โทรมาตามอยู่เปิดจักบาทคมนี่
คนนี่เปิดไป 73,000
73,000 บาทครับพี่น้องชาโลเล่งาม สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ คลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆเนาะครับเนาะอยู่กับ พ่อชิดคนโก้สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อชิดคนโก้นะครับแห่งบ้านหน้าไฮใหญ่ตำบลเสนางคณิคม
สวัสดีครับ
อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องมื้อนี้พ่อชิดสิเปิด2ชุด
สองชุด
2แบบแดดกับบัดออกบัดมา <laughs> โอ้พี่น้องนะครับจึงได้กับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนในคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องเอาชุดแรกเลยเนาะ
ชุดแรกเลย
ชุดแรกนี่สีแดง
สีแดง
แดงจนกำพี่เนี่ยแดงองค์ตรงเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ
แดงจนซ้ำพุ่นละแดงจนซ้ำพุ่นละ
แดงจนซ้ำนะครับเนาะแม่ลูกคมนี่เปิดจักบาท
เปิดไป109,000
109,000 บาทราคาห้อง
ราคาห้อง
ลูกตัวที่3ในท้องแม่นบ่
ลูกตัวที่สามในท้อง
ลูกตัวที่3ในท้องเพราะว่าเพิ่นบอกว่าผสมไปแล้ว
สมแล้วเดือนกว่าล่ะ
บ่าวจูนเบิ่งเมื่อกี้ก็เป็นน้ำย่อยสีน้ำตาลออกมาแล้วเนาะ
สีน้ำตาลแล้วเนี่ยติดก้นอยู่นะ
น่าสิติด คิดว่าน่าสิติดครับพี่น้อง109,000 บาทนะครับ ลูกตัวที่3ในท้องผสมคมตัวไว้
ค้มตัวไว้
แม่เพิ่นนี่ตอนนี้ท้ายสูงประมาณ100คือหายใจแห้งเด้อ
ตื่นบ้าจุน
140 กว่าๆนะพ่อเนาะ
140 กว่าอยู่ดอก
ขวัญอยู่มองนางทับตัวนอกตรงกลางขาหนาครับฉีดงาม คอขาดีครับกีบใหญ่ครับพี่น้องคลิปหูดำนิดนึงนะครับเนาะเป็นลูกผสมบราห์มันแดงๆพี่น้องแดงองค์ตรงเลยนะครับเครื่องดำโค่นหางกลมใหญ่นะครับพ่วงหางยาวใส่ได้เลยนุ่มซีบ่มีติงย่านฉีดยาได้นี่แดงจนกำครับพี่น้องตอนนี้ก็แดดไปแดดมา
แมน บ่มีติงบ่มีติงประกันตำหนิ
<laughs> แดดไปแดดมานะครับเนาะข้อสร้างงาม <laughs> ง่วกับเสียเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับขี้ฟ้ากระไลครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ คอขาดีหน้าสวยนะครับลูกตัวที่3ในท้องครับพี่น้องสลับสาวหนีนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวจูนยางอ่อนนะพี่เบิ้งนะครับ บ่มีหว่องแป้ว
บ่มีหม่องแป้วบ่แต้มใส
แถมเส้นหลังเข้มเนาะพ่อเนาะเส้นหลังเข้มดีครับพี่น้อง
ครับ
สายพัฒนา
ได้
แม่เพิ่นกะจุดเอฟได้คือเก่า
จดเอฟได้อยู่ดอก
นะครับเป็นลูกผสมบราห์มันประกันตำหนินะพ่อเนาะ
ประกันตำหนิ
ประกันตำหนินะครับท้ายสูง140กว่าๆครับพี่น้องใส่ได้เลยสำหรับแม่เพิ่นนะครับลูกตัวที่3พอเพิ่นบอกว่า เจ้าของเก่าเพิ่นว่าเพิ่นผสมแล้ว
สมแล้วเด้นั่นนั่นเมือกแต่เห็นบ่เบามันติดก้นอยู่น่ะ
เดี๋ยวบ่าวจูนพาพี่พน้องยางเบิงเพิ่นสิให้เบิงบ่
จด มันตื่นเบาอยู่
มีน้ำย่อยเนาะ
เออน้ำย่อยแต่ว่าสีน้ำตาลติดออกแล้ว
มีน้ำย่อยนะครับพี่น้อง สีน้ำตาลติดตรงท้ายเพิ่นนะครับเนาะถือว่า อาจจะติดแม่นบ่พอมีความเป็นไปได้ว่าเพิ่นสิท้องแล้วเนาะเดือนหนึงบ่พอ
เดือน
เดือนหนึง นี่คือตัวแม่เพิ่น
ตัวแม่เพิ่น
นะครับตัวแม่เพิ่นบานมาเบิ่นลูกเพิ่นบานพี่น้องลูกเพิ่นนี่บ่สนใจไผ
บ่สนใจไผกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวออกจากคอกมา โอ้เลี่ยมโตดีพี่น้องใส่ได้เลยนะครับเนาะใส่ได้ใส่ได้แต่ว่าบ่สนใจไผเลิกหนาได้แม่นะครับโค่นหางถือว่าจับสูงขวัญอยู่หมองนั่งทับพอดีนะครับเนาะตะหนอกตรงกลางขนาดแดงองตรงแข้งขาถือว่าใส่ได้พี่น้อง ขาใหญ่นะครับขาหลังเทียงทีหลีเลย เฮ็ดเขานี่งามเลย
เฮ็ดเขางามเลยเฮ็ดได้พอดีได้นี่เนาะ
อัน นี่ในท้องกับตัวนี้
ตัวนี้พ่อเดียวกันนี่
พอเดียวกัน
ครับ
ข้อสร้างงามงามพี่น้องเพิ่นคือบ่ใส่ขุมเหรอ
เมื่อใส่ขุมมันใส่เมานะบ่
<laughs> อัน แม่น
เฮ้ย
หมอนั่นเจ้าของเก่าเพิ่นน่ะแม่
บ่มันอันมันหูอยู่
<laughs> บ่แม่นเด้ มันสิได้ดึงหน้าดึงตาขึ้นให้เบิ่งแน่นะเพราะว่าจริงๆเพิ่นข้อสร้างเพิ่นงามเด้พี่น้องเบิ่งที่ละอู้ยุอะยะอยู่
เงยขึ้น จักบาทกันน่ะ
คุณน่ะ โอ้งามงามงามเลี่ยมโตดีครับตะนอกก็งามพร้อมเด้พี่น้องตะนอกใหญ่นะครับเป็นลูกผสมบราห์มันเนาะ ใส่ได้เลยครับพี่น้องผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ในอนาคตแม่นี่ถือว่า โอ้ข้อสร้างเป็นต้นซ่อนเนาะ โอ
ใส่ได้อ้ยู่เลยเนาะ
ใส่ได้เลยพี่น้อง
เงยขึ้นกันนะลูกเงยขึ้นกันนะย่อ
เสือห้องไห้
แน่ขึ้น
<laughs> กินอีกแล้ว
กินอีกแล้ว
<laughs> เอ้ยแดงจนกำพี่น้องโบเต็มพิกัดคือกันนะครับเนาะ109,000 คือราคาห้อง
109,000ครับครับ
นะครับเนาะสำหรับ แม่นี่พี่น้องใส่ได้เลยหนาลึกปึกขนาดมาง่วงฮะเนี่ยเต็มปันไดดินี่
แมน
ถ้าเพิ่นเต็มนี่ถือว่าโอ้งามงามพี่น้อง นุ่มซีบ่มีติงเนาะลูกเพิ่น
นมซีบ่ติง
พี่น้องใส่ได้เลยนะครับราคาห้องไว้ซื้อ
นะฮะห้องเสือ
<laughs> อันนี้คือโคมที่หนึ่ง
โคมที่หนึ่ง
โคมที่สองบานนี้
โอ้โคมที่สอง
เป็นลูกผสมสายชาโลเล่
สายเซลลูเล่นี่เดี๋ยวไป
เพิ่นได้ลูกยักษ์โตเลยแม่เนี่ย
ไว้กับสิต
ตัวสองห
ัวสองนี่
รือ ตัวสองเนาะ
ตัวสูงงูเหรียญมาเขาตัวสอง
มาเขาแต่ว่าแม่เพิ่นนี่สูงถึง150บ่พอว่า
ถึง
150เนาะ
โอ้ยเพิ่นเนี่ยมาลุยน้ำ
<laughs>
ไปบ้าไป
โอ้ยบ่สนใจแม่นั่นก็ได้ขนาดออกคอกมาแม่สายนะผู้นี้ยังไปทางขวาอยู่เด้ ยังไปขวาอยู่ขนาดออกมาก็ได้ผู้นั้น <laughs> ดูเพิ่นแลนที่ไรพี่น้อง เป็นลูกผสมชาโลเล่มีใบพร้อมติ
ใบมีเพิ่นเลือกมานี่เลือดลอยเพิ่นนี่เพิ่นเอาใส่นี่
แม่นบ่ กะเดี๋ยวจังเอามาใส่
จะเอามาใส่เพราะว่าเจ้าของเพิ่นลืมเอาให้มื้อนั่นเพิ่นโทรมาตามอยู่
จัง โทรมาตามอยู่เปิดจักบาทคมนี่
คนนี่เปิดไป 73,000
73,000 บาทครับพี่น้องแม่เพิ่นนี่เป็นลูกผสมชาโลเล่นะครับเนาะลูกตัวที่ บ่สองกับสาม
เออ
บ้าวจูนตีเป็นตัวที่สองยืนอยู่นี่
แมน
ตีให้พี่น้องเดี๋ยวว่าสีว่านั่นว่านี่
เพราะมันเป็นงัวมาเขา
นะครับ เป็นงัวมาเขาซื่อๆพี่น้องใส่ได้เลยสำหรับแม่นี่นะครับหางชมพู่แข้งขาถือว่าใหญ่ครับ
สไตล์เล่เลยล่ะ
ลูกผสมชาโลเล่นะครับเครื่องแดงพี่น้องนมใหญ่งามนะครับนมซีบ่มีติงเนาะพ่อเนาะ
บ่ติงบ่ติง
แล้วก็ลูกชาโลเล่เพิ่น
ตัวผู้ผมก็ได้12 มือนี่
12 มื้อ
ครับ
นะครับ จักบาทก็เฮ้ยราคา
ฮะ 73,000 3,000 บาท
73,000 บาทราคานะครับเนาะ
ราคาห้องราคาห้อง
ลูกเพิ่นก็สิมีเลือดบามันอยู่หน่อยหน่อยนึงเนาะ
โอ
เพราะว่าแม่เพิ่นก็เป็นลูกผสมบามันเนาะ
้ แมนแมน
มีเลือดบามันอยู่พี่น้อง
แต่ก็บ่มีตะนอกละคิดว่าบ่มีตะนอก
โอ้ตะวันนานี่อุปุเลยพี่น้องอย่าเฝ้าไป <laughs> โอ้ยไปหาเอื่อย
ไปแล้ว ไปหาเอื้อย
อย่าไปพากันไปเล่นน้ำเด้อมันเลิกเด้อสานั่น
ไผจะจอดเด้อ
พาน้องกลับมาเด้อ <laughs> เดี๋ยวเอาแหวานเอาเด้อ <laughs> นะครับ แม่เพิ่นเอาเอิ้นเอาลูกเอิ้นเอาลูกนะครับ เปียงเด้อพี่น้อง ไปให้หน้ามันฝนตกนะพ่อเนาะ ฝนตกจืดแล้วนะครับเนาะ
แม่น เป็นห่วงลูก
ใส่ ได้ว่าใส่คำว่าเลือดเต็มได้เนาะ
เลือดเต็มได้
เลือดสูงสำหรับแม่เพิ่นนะครับอ้อหนาใหญ่เลือกเลยพี่น้องใส่ได้เลย 73,000 บาทคือราคาห้องเนาะพ่อเนาะ
ดัง 3,000 บาท ครับ
บ่เป็นหยังพ่อไอ้เพิ่นไปรถนึกน้อยนั่นถ้าพี่น้องท่านใดสนใจงัวชุดนี้นะครับ2โคมโทรมาหาพ่อชิดเบอร์ยังพ่อ ครับ
087-868-2126
ครับพิกัดบ้านนาไร่ใหญ่เนาะ ตำบลเสนางคณิคมอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้เปิด2ชุดนะครับพี่น้อง
ครับ
เป็นงัวมักเขาทั้งสองเลย
เป็นว่ามาเขาอยู่
นะครับตัวนี้เป็นลูกผสมชาโลเล่พี่น้องแม่เพิ่น น่าจะเป็นบามันชาโลเล่หนาใหญ่ลึกสูงถึง150เนาะ
ถึงอยู่หรอกถึงอยู่หรอก
แต่ว่าเลือดชาโลเล่สูงพี่น้องขอบตาชมพูนะครับ แข้งขาหูหางหัวนมเครื่องออกแดงออกสีชมพูเบิด
เล็บก็ยังไปเนาะเล็บก็ยังไปอยู่เบา
เล็บก็ยังเป็นสีน้ำตาลพี่น้อง
เล็บก็เป็นสีน้ำตาลเลย
เป็นเลือดสูงครับเป็นชาโลเล่เลือดสูงนะครับลูกตัวที่2เนาะตัวที่ 2แล้วก็ลูกพุ่นเป็นชาโลเล่เลือดลอยพอเพิ่น
แมนแมน พอเพิ่น
นะครับ ยูพี่น้องเพิ่นผ้าน้องยางเพิ่นไปที่ล่ะ <laughs> 73,000 บาทราคาห้องเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็แม่นี่นะครับ ลูกเพิ่นไปแล้วนะครับแม่นี่109,000
109,000 บาท
ราคาห้อง
ราคาห้อง
ลูกตัวที่ 3ในท้องพี่น้องผสมไปแล้วนะครับเนาะ สูง140กว่าๆนะพ่อเนาะ
ครับ
140กว่าๆครับพี่น้องท่านใดสนใจโทรมาหาพ่อชิดนะครับสามารถต่อรองราคาได้ราคานี้ตั้งไว้ซื่อๆ
ตั้งไปซื้อๆ
<laughs> ตั้งไว้ให้พี่ให้น้องต่อนะครับ
แล้วโทรมาพอสองเทื่อนี่บอกห้วย
ห่วยขายแต่สายแรก <laughs>
ขายรถแล้วอ่ะพอสิทธิ์บ่คือหมู่เนี่ย
โบชิดโบคือหมูนะครับโอ้ใส่แดกเพิ่นห่วงลูกเพิ่นเอ้ยอย่าลงเล่นน้ำเด้อบอกน้องเด้อ
<laughs>
<laughs> พี่น้องท่านใดสนใจโทรมาหาพ่อชิดนะครับเนาะหรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้พิกัดบ้านหน้าไฮไงตำบล เสนางคณิคมอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง ตอนนี้เหลืองัวอยู่แค่2ชุดพี่น้องเพราะว่างัวพ่อชิดเพิ่น เกินมาอย่างนี้ เพิ่นใจง่าย
ใจง่ายใจง่ายพี่น้องมาคุ้มซื้อไปโลด อ้าวลงอีหลีมันสงสัยเลยเด้อบัน
เอาปิดคลิปก่อนพี่น้องไปตามงัวหน่อยก่อนเดี๋ยวมันสิตกน้ำนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณพ่อชิตเป็นอย่างสูงนะครับเนาะที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆในมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อ
สวัสดีครับ
ลงสาแล้วลงสาแล้วแม่ <laughs>